เป็นตัวเลขที่จะต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เมียนมานะคะกับเลข 2 5 ตัว 22222 ก็คือย่อมาจากวันที่ 22 เดือน 2 ปี 2021 ก็คือตัด 0 กับ 1 ออกนะคะก็จะเป็นเลข 2 5 ตัวเป็นวันที่คนเมียนมานัดออกมาชุมนุมประท้วงกันครั้งใหญ่โดยต้องการที่จะแสดงออกแบบอารยะขัดขืนวันนี้ถ้าไปดูภาพของเมืองใหญ่หมู่บ้านและส่วนต่างๆของเมียนมาก็จะเห็นคนออกมาชุมนุมกันเต็มท้องถนนนะคะอย่างที่เมืองทวายก็ได้เห็นภาพมุมสูงที่คนออกมาเต็มท้องถนนถนนสายหลักของเมืองเลยนะคะซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ เห็นว่าคนออกมากันอย่างหนาแน่นพร้อมกับชูป้ายความขวัญต่อต้านการรัฐประหารค่ะ ที่เมืองมันดาเลเช่นเดียวกันค่ะมีคนออกมาชุมนุมกันจำนวนมาก ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะได้เห็นเหตุการณ์รุนแรงการสลายการชุมนุมโดยกองกำลังของกองทัพเมียนมานะคะซึ่งทางกองทัพเองก็ออกคำเตือนว่าถ้ามีคนออกมายั่วยุปลุกปั่นทำให้เกิดความรุนแรงก็อาจจะใช้กำลังสลายการชุมนุมแต่ก็เห็นได้ชัดว่าวันนี้ผู้คนออกมารวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นเช่นเดียวกับที่ย่างกุ้ง ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับหนึ่งของเมียนมานะคะ ผู้คนหลากหลายสาขาอาชีพออกมาแสดงสัญลักษณ์ในรูปแบบต่างๆกันเต็มท้องถนนสายหลักเส้นต่างๆที่ย่างกุ้งพร้อมๆกับแสดงสัญลักษณ์ชู3นิ้วเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าต่อต้านการรัฐประหาร ที่เนปิดอร์ค่ะเมืองหลวงซึ่งเป็นสถานที่ราชการและเป็นเมืองที่กองทัพเชื่อมั่นว่ามีฐานเสียงที่สนับสนุนพรรคการเมือง USDP ของกองทัพกันอย่างมากแต่วันนี้ก็ได้เห็นภาพคนประท้วงกันที่เนปิดอร์แต่อีกด้านหนึ่งก็มีรายงานว่ากองกำลังของเมียนมาได้จับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เนปิดอร์ไปนะคะเป็นกลุ่มที่พยายามเดินทางจากเมืองปินมานาเข้าไปสู่เนปิดอร์แต่ว่าก็มีรายงานว่ากองกำลังบางส่วน ได้จับกลุ่มผู้ที่พยายามจะไปก่อเหตุประท้วงกันไปจำนวนมากทีเดียวนะคะมีรายงานว่าบางคนถูกคุมตัวขึ้นรถบรรทุกไปไม่ต่ำกว่า 5 คันค่ะซึ่งรายงานนี้ก็คงจะต้องรอยืนยันความชัดเจน สำหรับท่าทีที่ออกมาจากนานาชาติขณะนี้กำลังเป็นห่วงอย่างมากนะคะต่อสถานการณ์ภายในเมียนมาโดยเฉพาะวันนี้มีท่าทีออกมาจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริการ้องขอพุ่งตรงมายังอาเซียนนะคะว่าอาเซียนควรที่จะมีบทบาทมากกว่านี้ในความพยายามที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ยวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมาอีกด้านหนึ่งก็มีรายงานออกมาจากสำนักข่าวรอยเตอร์สนะคะว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียก็พยายามที่จะจัดหารือพูดคุยกันเพื่อที่จะนำไปสู่ความพยายามที่จะแก้วิกฤตในเมียนมาเช่นเดียวกันนะคะเป็นท่าทีที่ ออกมาจากอาเซียนแต่ก็คงจะต้องรอความชัดเจนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียค่ะ และสำหรับท่าทีของจีนซึ่งเป็นประเทศที่ใกล้ชิดกับเมียนมาและเป็นประเทศที่เมียนมาเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งด้วยมีเสียงสะท้อนออกมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหวังยี่หลังจากได้คุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียนะคะระบุว่าจีนสนับสนุนอาเซียนที่คงหลักการไม่ข้องเกี่ยวกิจการภายในและเคารพฉันทามติของกลุ่มเป็นบทบาทที่แข็งขันในแนวทางของอาเซียนที่เน้นการสื่อสารให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะคะก็เป็นการแสดงท่าทีของจีนท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์การแสดงออกของจีนและได้เห็นการไปประท้วงรายวันของคนเมียนมาที่ย่างกุ้งที่หน้าสถานทูตจีนประจำย่างกุ้งเลยนะคะทำให้จีนบอกว่าชาติตะวันตกนั่นแหละที่ออกมาปลุกปั่นและทำให้คนเมียนมามีความรู้สึกไม่พอใจประเทศจีนนะคะอีกด้านหนึ่งทางเลขาธิการสหประชาชาติวันนี้ก็ได้ออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวไปยังผู้นำของกองทัพเมียนมาขอให้ปล่อยตัวไม่ใช้ความรุนแรงกับการชุมนุมให้เคารพหลักสิทธิมนุษยชนและระบุว่าในโลกยุคสมัยใหม่ การรัฐประหารไม่มีที่ยืนในโลกใบนี้ค่ะ
Today, I call on the Myanmar military to stop the repression immediately, release the prisoners, end the violence, respect human rights and the will of the people expressed in recent elections. Coups have no place in our modern world. I welcome the resolution of the Human Rights Council, pledge to implement your request, and express my full support to the people of Myanmar in their pursuit of democracy, peace, human rights, and the rule of law.
ขณะนี้แรงกดดันจึงมาอยู่ที่อาเซียนนะคะโดยนักวิเคราะห์ก็ระบุว่าถ้าอาเซียนไม่เดินหน้าทำอะไรจะดูแย่มากโดยเฉพาะคำกล่าวที่ว่าอาเซียนเป็นศูนย์กลางของพลังในระดับภูมิภาคดูแล้วก็คงจะไร้น้ำหนักโดยสิ้นเชิงค่ะถ้าไม่พยายามแก้ปัญหาในเมียนมาค่ะ